เก็บผักมีประโยชน์นะคะ แต่หนูไม่ค่อยอยากกิน นี่ติดคอ สวัสดีค่ะ มาเจอกับจีจี้อีกแล้วนะคะ ในแอบแม่มากิน
ต้องกินอย่างอร็ดอร่อยที่สุดในเวลา สิบ นาทีตามที่กำหนด แต่ถ้ายังทำไม่สำเร็จอีกล่ะก็ ภารกิจครั้งนี้เป็นอันต้องพ่ายแพ้ เมนูที่เราคัดสรรความอร่อยมาให้จากซีรีส์เรื่องรักล้นพุงวันนี้ก็คือ
นี่หนูจะกินแล้วนะคะ หมูเด้งค่ะ อ้าว อร่อยมากค่ะ เค็ม หอมมากเลย นี่หนูให้
ขอบคุณครับ
เอาอร่อยเหมือนขนมปังสังขยาในเรื่องไหมคะบอกหน่อย
ก็น่าจะเหมือนนิดหนึ่งค่ะ
ทำหน้าเหมือนกินขนมปังสังขยาที่ตอนถ่ายให้ดูสักหนึ่งทีได้ไหมคะ
สบายมากค่ะ
อ่ามา
แซ่สะใจมากเลยค่ะ อร่อย เอาผักออกไปก่อนนะ
อีกสองนาทีเท่านั้น
ยัดของโปรดเข้าไปค่ะ หนูไม่ไหวแล้วค่ะ
ติ๊ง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 หมดเวลาแล้ว
ได้อีกแล้ว ครั้งหน้าจะพาไปกินอะไรในรักล้นพุงคอยติดตามด้วยนะคะ